Adirak Pizza พิซซ่าเตาถ่านโฮมเมดร้านดังที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาลองทานพิซซ่า เขาว่ากันว่าอร่อยมากๆ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Adirak Pizza นะครับ อยู่แถวๆบ้านข้างวัด ไม่ไกลจากทางขึ้นดอยสุเทพเท่าไหร่เลยครับร้านนี้นะเป็นร้านเล็กๆนะครับ ออกแบบ homey homey เดินเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเจอโคมไฟสีเขียวระย้ากลางร้านแบบนี้เลยครับวันนี้ที่ผมมาน่าจะเป็นช่วงเทศกาลคนเลยเยอะมากๆเลยนะครับ ผมชอบที่เขาใส่อุปกรณ์การทานเนี่ยครับเป็นป่องน่าจะเป็นกระป๋องซอสมะเขือเทศครับที่นี่นะครับนอกจากพิซซ่าอร่อยแล้วเนี่ยยังมีอาหารอิตาเลียนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพาสต้าว่าเมนูอบชีสต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆดูนะ พิซซ่าเขาก็มีเตาถ่านให้เรามองเห็นกลางร้านแบบนี้เลยครับ อันแรกที่มาก่อนก็คือจะเป็น appetizer นะครับ ผมสั่งเป็นพวกมะกอกดองแล้วก็พริกดองอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกเนี้ยเอาไว้กินกับพิซซ่านะแก้เลี่ยนได้ดีมากๆเลยนะ ขอบอก ใครที่เป็นสายพิซซ่านะครับ ลองสั่งมาทานคู่กันนะ บอกได้เลยว่าพิซซ่าอร่อยมากขึ้นอีกครับ ก่อนอื่นผมก็ลองสั่ง sparkling water มากินแก้หายให้สดชื่นก่อนเลยนะครับ ระหว่างรอพิซซ่าแป๊บเดียวพิซซ่าก็มาแล้วครับ วันนี้ผมสั่งเป็น pesto rocket นะครับริคอตต้าชีสบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆ ร้านนี้พิซซ่าเขาจะเด่นที่แป้งนะครับ มันจะเป็นแป้งแบบแนวโฮมเมดเหนียวนุ่ม ก็ขอบหนาๆ หอมกลิ่นถ่านสำคัญวัตถุดิบเขาดีมากๆเลยครับ ใครแวะมาเชียงใหม่อย่าลืมมาทาน Adirak Pizza กันนะครับ